มาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอกเลยห้ามพลาดเด็ดขาดมีโชคอีกแล้วค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้น เอฟ ซี แฟนคลับเตรียมปากกามาจดนะคะคันบอกว่าเตรียมปากกามาจดนี่บอกเลยนะคะบ่เป็นตาพลาดเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่แล้วค่ะพี่น้องแอดมินก็ได้มีการไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งค่ะพี่น้องซึ่งก็เป็นคลิปของอ่า เอฟ ซี ท่านหนึ่งมันจะเป็น เอฟ ซี ค่ะพี่น้องแอดมินก็บ่แน่ใจคือกันนะคะแต่ว่าเพิ่นอ่านี่แหละได้ชื่อว่านนท์ชานนท์ค่ะพี่น้องเพิ่นได้มีการถ่ายคลิปนี้ไว้นะคะก็เป็นงานแสดงของมื้อคืนนะคะสำหรับมื้อนี้ค่ะพี่น้องก็เป็นวันที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นหยังคือบอกคักขนาดนี้นะคะเพราะว่าได้มี เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนพากันเข้ามาคอมเมนต์ค่ะพี่น้องก่อนหน้านี้ที่แอดมินได้มีการอ่านข่าวเกี่ยวกับตัวเลขไปก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะว่า ให้บอกวันที่นำแน่นะคะว่าได้มีการนำเสนอมือใดจังสีไหมคะพี่น้องหลายคนจังสีได้รู้เนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็เลยได้บอกวันเดือนปีอย่างชัดเจนมื้อนี้กับวันที่เก้ามีนาคมเนาะพี่น้องเนาะอ้าวนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะสำหรับก่อนหน้านี้นะคะใน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงประมาณวันที่เจ็ดมีนาคมค่ะพี่น้อง นะคะนี่แหละก็เป็นช่วงที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้มีการ เหมือนสิขึ้นไป จับรางวัลนะคะเหมือนสิขึ้นไปจับรางวัลนี่แหละแอดมินกะบ่แน่ใจคือกันนะคะแล้ว นะคะในฝั่งของทางด้านพ่อยงยุทธค่ะพี่น้องเพิ่นได้มีการ เว้าคำคำนี้ออกมานะคะซึ่ง เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนเชื่อว่าก็คือสิก็คือสิแบบจังไดล่ะฟังบ่ทันนะคะสำหรับคนที่อยู่หน้างานแต่ว่านี่ล่ะบ่เป็นหยังค่ะพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินมีคำตอบให้นะคะว่าตัวเลขที่พ่อยงยุทธเพิ่นได้เว้าคือตัวใดสิพาพี่น้องไปเบิ่งคลิปจักหน่อยนะคะแล้วสิมาเว้ารายละเอียดให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังทีหลังเอาไปเบิ่งคลิปกัน
ประเทศนี้ เพราะแน่ได้อุ้งอิงว่าอาจสิออกได้ศูนย์สามหา ยัง อ่ะรางวัลใหญ่นะครับขอบคุณครับเอาขอบคุณลูกสาวอีกครั้งหนึ่งนะครับครับช่วงอีกต่อไปช่วงหนึ่งเอาขออนุญาตให้
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจังใดสำหรับคลิปที่ได้ขึ้นให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งนะซึ่งก็ถือว่าเป็น เป็นตัวเลขที่ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะหลายคนก็คือสิฟังเสียงของพ่อยงยุทธได้ชัดเจนวันเถาะนะคะสำหรับพ่อยงยุทธก็บอกว่าบ่แน่เด้นะคะอีหลาอุ๋งอิ๋งบอกว่างวดนี้อาจสิมาศูนย์ สาม ห้าพันนะพี่น้องสำหรับตัวเลขศูนย์ สาม ห้าแอดมินก็บ่แน่ใจคือกันนะคะว่าเป็นตัวเลขที่เกี่ยวกับอิหยังแต่ว่าพ่อยงยุทธบอกว่าอุ๋งอิ๋งบอกว่าบ่แน่เด้งวดนี้อาจสิมาศูนย์ สาม ห้าพ่อยงยุทธได้บอกบอกออกมาแบบนี้นะคะซึ่งนี่ล่ะเมื่อพ่อยงยุทธพูดออกมาขนาดนี้แล้วก็ถือว่าชัดเจนค่ะพี่น้อง ศูนย์ สาม ห้าเนาะพี่น้องเนาะบอกว่างวดนี้เด้คันบอกว่างวดนี้ก็หมายถึงว่า ในวันที่ สิบหก มีนาคมนี้หรือเปล่าหรือสิไปออกในงวดใด นะคะนี่แหละเฮากะมารอเบิ่งรอติดตามกันเนาะพี่น้องเนาะบ่แน่อาจจะมาทางต่างประเทศก่อนก็ได้นะคะสามารถเอาไปใส่ทางต่างประเทศประเทศก่อนก็ได้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ เอฟ ซี แฟนคลับสิพิจารณาคันบอกว่า ศูนย์ สาม ห้าค่ะพี่น้องมันก็สามารถเป็นไปได้อีหยังแน่ล่ะก็สามารถเป็นไปได้ ศูนย์ สาม ก็เป็นไปได้ ศูนย์ ห้า ก็เป็นไปได้ค่ะพี่น้อง สามห้านี่ก็เป็นไปได้นะคะอันนี้ก็คืออ่าตัวเลขที่ อุ๋งอิ๋งน้องได้เว้าออกมานะคะแล้วนี่ล่ะพ่อยงยุทธก็ได้มีการออกมาบอกอีกที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าชัดเจนวันถอกเอานั่นนะคะพี่น้องก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางให้สำหรับพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะมาเบิ่งกันค่ะพี่น้องในวันนี้นะคะสำหรับ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นมีคิวการคิวงานทำการแสดงอยู่ไส นะคะ นี่ค่ะพี่น้องสำหรับในมื้อนี้วันที่ เก้า มีนาคมนะคะทำการแสดงอยู่ที่หน้าว่าที่การอำเภอนาจะหลวยอำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้อง นะคะสำหรับมื้อนี้บอกเลยนะคะคนหลายอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดที่ว่าสิเดินทางไปเบิ่งแน่กะคอมเมนต์มาบอกมาจากันได้นะคะนี่หลายคนก็พากันว่ารอค่ะถาอยู่เด้อพันนะพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับบ่ต้องห่วงนะคะพากันพุ่นละไปปูสาดจองเสื้อไว้ตั้งแต่บ่ายโมงบ่ายสองพุ่นละเนาะพี่น้องเนาะย่านแบบเต็มนะคะย่านเจ้าของบ่ได้นั่งหน้า นะคะคันผู้ใดไปก่อนก็ได้จองสาดก่อนได้ค่ะพี่น้องนะคะก็สิ แบบได้เลือกจังซี่แหมได้มีโอกาสเลือกหลายคนคนที่แบบไปหลังนะคะได้มีโอกาสเลือกว่าเจ้าของอยากนั่งหม้องใดกันไปนั่งข้างลำโพงค่ะพี่น้องบอกเลยหูนี่บ่อยู่ดีนะคะเสียงนี่แบบโอ้โหสุดยอดอีหลีสำหรับระบบแสงสีเสียงค่ะพี่น้องเสียงดังอีหลี นะคะนี่แหละก็ถือว่าสุดยอดสำหรับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะมื้อแลงนี้นะคะผู้ใดสิไปเบิ่งแน่กะคอมเมนต์มาบอกมาจากกันได้และก็ในอีกคณะหมอลำคณะหนึ่งค่ะพี่น้องก็เป็นคณะหมอลำในการบริหารจัดการของบอสโจคือกันนี่ละนะคะสำหรับสาวน้อยสองค่ะพี่น้องสาวน้อยลำเพลินโชว์ ในมื้อนี้นะคะก็ไปทำการแสดงอยู่ที่หอโหวดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องในตำอ่าตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะอยู่หอโหวดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องผู้ใดที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะนี่ล่ะกะอย่าจะลืมไปเบิงไปส่งกำลังใจให้สำหรับสาวน้อยสองได้เนาะพี่น้องเนาะบอกเลยนะคะ ม่วนแฮงสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยหนึ่งกระมวลสาวน้อยสองกระมวลมื้อนี้นี่มีงานถึงสองวงสองคณะเลยวันเถาะนะคะก็ถือว่าปังนะคะสำหรับสาวน้อยหนึ่งนี่เอิ้นว่า คิวการคิวงานนี่มีทุกมื้ออีหลีค่ะพี่น้องแทบสิแบบบ่มีมื้อว่างเดือนนี้นี่ตามที่แอดมินได้เข้าไปเบิงในคิวงานนะคะเหมือนสิว่างประมาณสองมื้อ สองมื้อนี้หยุดให้หมอลำซักผ้าประมาณนี้นะคะพี่น้อง ประมาณวันที่ห้าที่ผ่านมาคันจำบ่ผิดเดะแล้วก็ในวันที่ ยี่สิบ ที่จะถึงนี้นะคะคันจำบ่ผิดเด้อค่ะพี่น้องก็บ่รู้ว่าคิวหลุดหรือว่าอิหยังจั่งใดนะคะ แต่ว่าเห็นเห็นเป็นว่างในเดือนหนึ่งนี่ค่ะพี่น้องเดือนมีนาคม ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ด ว่างอยู่สองเที่ย หมู่เจ้าคิดเบิ่ง นะคะ คุณภาพคักส่ำใดการที่ได้มีคิวงานหลายคักขนาดนี้ก็แสดงให้เห็นว่า คณะหมอลำคณะนั้นดังปังส่ำใดและก็คุณภาพคักส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะเอานี่ละนะคะสำหรับมื้อแลงนี้ก็สามารถไปส่งกำลังใจให้สาวน้อยได้เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอยู่ไกลหม้องใด ก็ไปหม้องหั้นค่ะพี่น้องนะคะนี่ละมีแต่ แบบคณะหมอลำที่สุดยอดมากๆเลยวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเอาแล้วนะคะพี่น้องนะกะตามที่ได้ขึ้นคลิปให้ เอฟ ซี แฟนคลับเมื่อครั้งต้นนะคะสำหรับพ่อยงยุทธก็บอกออกมาอย่างชัดเจนนะคะว่าอุ๋งอิ๋งบอกแล้วนะคะว่าไม่แน่งวดนี้อาจจะมาศูนย์ สาม ห้า นะคะกะ บ่เป็นตาถิ่มแล้วก็บ่เป็นตาพลาด นะคะบางคนบอกว่าข่อยเห็นคลิปอยู่ข่อยกะลืมซื้อข่อยกะเสียดายนะคะเพราะอีหยังเพราะว่าเจ้าบ่ได้จดค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้นคันบ่อยากพลาด คันบ่อยากลืมให้จดไว้นะคะให้จดไว้ เมื่อตอนที่แบบอยากเอามาซื้อจั่งซี้แหมจั่งสิได้รู้ว่ามีตัวใดแน่แล้วก็นี่ล่ะบ่มักตัวนี้ก็เอาถิ่มค่ะพี่น้องมักตัวนี้ก็ซื้อไปนะคะจดไว้ค่ะพี่น้องก็นี่ล่ะตามที่แอดมินได้เอามาบอกก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางให้สำหรับพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะเอานี่แหละค่ะพี่น้องนะสำหรับมื้อแลงนี้ก็สามารถไปส่งกำลังใจนะคะให้สำหรับ คณะหมอลำนะคะที่ชื่นชอบได้นะคะใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็มาสวัสดีค่ะ